ของศูนย์วิจัยแผ่นดินไหว อันนี้ก็เป็นงานที่เราจะมา present ในวันนี้นะฮะเราแผ่นดินไหวเกิดขึ้นเมื่อ 1 มกราคม เราไปกว่าเราจะสามารถเข้าไปในพื้นที่ได้เนี่ยก็ประมาณ 2 เดือนให้หลัง ประมาณต้นเดือนมีนาคม แล้ว มา present ได้ก็วันนี้นะฮะหลังจากรวบรวมข้อมูลกลั่นกรองกันมาแล้วอันนี้เป็นภาพ ทีมงานที่เราไปสำรวจนะฮะแล้วเรามีไกด์คนสำคัญคืออาจารย์ยามาซากิใส่เสื้อสีฟ้าเนี่ยฮะ Professor ฟูมิโอะ ยามาซากิได้เป็น ผู้นำ เราไปยังที่ต่างๆว่าท่านเข้าไปในพื้นที่หลายรอบแล้ว และพื้นที่ที่รับผลกระทบก็เป็นบ้านเกิดของอาจารย์ยามาซากิเองด้วย เราก็เลยได้เรียนรู้โดยมีคนที่รู้จักพื้นที่และรู้จัก ผลกระทบแผ่นดินไหวได้ดีมาก ช่วยนำทีมเราไปเห็นเหตุการณ์ต่างๆ เราไปที่เมืองที่ได้รับผลกระทบทั้งสึนามิการสั่นสะเทือน ดินเหลวตัว หรือเมืองที่สั่นสะเทือนแล้วเกิดไฟไหม้ตามหลังเมืองวาจิมะ พื้นที่ที่ตลิ่งพังนะฮะเนื่องจากแผ่นดินไหว หรือพื้นที่ที่มีแผ่นดินยกตัวขึ้นมา 3-4 เมตรเหนือระดับปกติ ก็มีปรากฏการณ์ต่างๆมากมาย เดี๋ยวท่านจะได้รับฟังในรายละเอียดต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นรูปของทีมงานที่เราถ่ายเซลฟี่กันเอง ในรถแวนที่เรากำลังเดินทาง ทีนี้นอกจาก สำรวจแผ่นดินไหวจัดสัมมนาเราก็ยังเน้นการให้ความรู้กับบรรดาเยาวชนนะฮะ อันนี้ก็เป็นงาน มหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ และก็งานวันนักประดิษฐ์ อันนี้เป็นงานที่จัดโดยทางวช.สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ร่วมกับหลายๆหน่วยงาน ก็งานนี้เด็กนักเรียนเด็กนักศึกษามาเยอะ ก็เราก็มีทีมงานพยายามให้ความรู้ต่างๆกับ เยาวชนนะฮะจะได้มีความเข้าใจที่ถูกต้องมีความสนใจ งานนี้ก็มีเกมที่น่าสนใจเยอะอย่างเช่น จะอพยพหนี ภัยสึนามิยังไง โดยใช้ virtual reality มีแว่นสวม ทำให้เด็กสามารถหาเส้นทางหนีไปในสภาพที่เหมือนจริงได้ นะฮะหรือมีเกมบอร์ดเกม มี activity ต่างๆ ที่เด็กเขาสนใจ ก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับความสนใจมากที่สุดพื้นที่หนึ่งในงานเหล่านี้นะ นี้แผนที่เราจะมีในอนาคตซึ่งเรากำลังเตรียมกันอยู่เนี่ย ก็คือ เราพยายามที่จะเอาข้อมูลความรู้มาตรฐานแผนที่ ข้อมูลทั้งหนักทั้งเทคนิคทั้งด้านเทคนิคและความรู้พื้นฐานต่างๆเนี่ยเอาไปรวมไว้ที่จุดเดียว เราเรียกนี้ว่าเป็น Digital Library เราอยากให้ทุกๆคนสามารถเข้ามา access ถึงข้อมูลตัวนี้ได้ ไม่ว่าจะใช้คอมพิวเตอร์หรือใช้ mobile phone นะฮะก็จะมีข้อมูลหลายหลายแบบ ข้อมูลสำหรับ ผู้ที่นักวิชาการ ข้อมูลสำหรับประชาชนทั่วไป ข้อมูลสำหรับ ผู้คนต่างๆเนี่ยเราจะแบ่งหมวดหมู่ไว้ เรากำลังจัดทำกันอยู่แต่ตอนนี้ยังไม่สำเร็จนะฮะแต่คิดว่าน่าจะสำเร็จเร็วๆนี้ ยกตัวอย่างเช่นวิศวกรอยากจะเห็นมาตรฐาน ก็สามารถเข้า access นี้ไปดาวน์โหลดได้ วิศวกรอยากได้ ground motion ไปใช้ในการออกแบบก็สามารถเข้าไปแล้วดาวน์โหลด ground motion ได้ อยากจะเห็น design spectrum ของพื้นที่ต่างๆในเชียงรายเชียงใหม่ ข้อมูลอัปเดตที่สุดก็จะอยู่ในนี้แหละ นะฮะข้อมูลงานวิจัยข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยก็จะไปรวบรวมกันที่ อยู่ที่นี่ในอนาคตก็จะง่ายขึ้นเราหวังว่าจะเป็น one stop service อันนี้ก็เป็นการทำงานของศูนย์นะฮะเราได้แบ่ง ศูนย์เราเป็น มีคณะทำงานหลายๆคณะ เช่นอาจารย์อานัทที่จุฬานี้ก็เป็นดูแลว่าเราจะมา แชร์ research testing facility ของมหาลัยต่างๆ กันยังไง จุฬามีเครื่องทดสอบบางอย่าง AIT มีอีกอย่างหนึ่ง สถาบันเทคโนโลยี ทางด้านที่อื่นก็อาจจะมีเครื่องมือทดสอบ ที่ไม่เหมือนกันเราจะเปิดให้คนนักวิจัยจากที่อื่นมาร่วมกันใช้ facility ร่วมกันยังไง อาจารย์สุทัศน์ก็ช่วยดูแลด้านการสำรวจแผ่นดินไหว เหตุการณ์ต่างๆ อาจารย์ปานนท์ดูแลด้านการ จัดสัมมนาทางวิชาการประจำปี อาจารย์นัทดูทางด้าน international collaboration อาจารย์นครกำลังจัดทำ digital library อย่างที่ผมอธิบายไป อาจารย์อมรก็ช่วยดูแลด้านการจัดอบรมวิศวกรทั่วไป นะฮะแล้วก็ผมรับทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการศูนย์นะฮะ แผนในอนาคตของเราเนี่ย วันนี้เนี่ยเราคุยกันเรื่องแผ่นดินไหวโนโตะแต่ว่า ภายในช่วงเดือนหน้าเนี่ยเราจะมีงานหนึ่งครบหนึ่งทศวรรษหลังแผ่นดินไหวแม่ลาว คือแผ่นดินไหวที่เชียงรายมันจะครบ10 ปีแล้วนะฮะ ภายในเดือนหน้า เราก็จะมีงานจัดกันที่เชียงราย แล้ว ประมาณปลายปีก็จะมีงานครบ20 ปี2ทศวรรษของ ภัยพิบัติสึนามิ ในปีเดียวกันนี้ นะอันนี้ก็เป็น2งานที่เรากำลังเตรียมพร้อมกันอยู่และยังจะมีกิจกรรมอื่นๆตามหลังมา ก็ขอให้ติดตามแล้วกันนะครับ ผมขอจบการบรรยายการแนะนำศูนย์แต่เพียงเท่านี้ นะเดี๋ยวคงเข้าสู่เนื้อหาแล้ว เวลาได้นะ โอเคครับ ครับ
ครับก็เดี๋ยวขออนุญาตเข้าสู่โปรแกรมของเรานะครับก็สำหรับโปรแกรมในวันนี้ผมเล่าคร่าวๆนะครับก็คือเราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญแต่ละด้านนะครับที่เดี๋ยวจะมานำเรียนนะครับในเรื่องของบทเรียนแล้วก็ในเรื่องของรายละเอียดในแต่ละส่วนนะครับแต่ลำดับแรกเนี่ยผมอาจจะขออนุญาตอยากจะพาทุกท่านนะครับร่วมเดินทางไปกับเราก่อนนะครับก็จะพยายามแนะนำให้เห็นภาพรวมๆก่อนนะครับว่าตามเส้นทางต่างๆที่เราไปเนี่ยนะครับเราพบเห็นอะไรนะครับก่อนที่จะให้ผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้านเนี่ยนะครับมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทุกท่านนะครับอันนี้ก็เป็นรูปตรวจนะครับซึ่งท่านอาจารย์เป็นหนึ่งก็ แล้วนะครับก็จริงๆก็คือ วิทยากรในวันนี้ทุกท่านนะครับก็ร่วมเดินทางไปกับเรานะครับโดยที่เราก็มีผู้นำทางนะครับก็คือ อาจารย์3ท่านที่เห็นในรูปนี้นะครับโดยหลักๆก็คือท่านอาจารย์ ฟูมิโอะ ยามาสกินะครับที่ทางอาจารย์เป็นหนึ่งได้แนะนำไปแล้วนะครับถ้าไม่มีท่านเหล่านี้เนี่ยก็ยากมากนะครับที่เราโดยเฉพาะถ้าเป็นคนต่างชาติเนี่ยจะเข้าไปในพื้นที่นะครับซึ่งเดี๋ยวทุกท่านก็ คงจะเห็นนะครับผมจะเริ่มจากอย่างนี้ครับจะขออนุญาต เล่าเรื่องเส้นทางการสำรวจก่อนนะครับเพื่อทุกท่านจะได้เห็นภาพใหญ่ก่อนนะครับก็คือเราไปสำรวจเนี่ยในวันที่ 28 นะครับถึงวันที่2นะครับก็ออกเดินทางเมื่อคืนวันที่ 28 นะครับแล้วเราก็ไปลงที่โตเกียวนะครับแล้วก็ต่อเครื่องเนี่ยนะครับเราก็ไปลงนะครับแล้วก็ไปที่เมืองคานาซาวะนะครับก็ไปถึงช่วงประมาณบ่ายนะครับ คานาซาวะเนี่ยจริงๆก็เป็นเมือง ถ้าในญี่ปุ่นเนี่ยก็คือเมืองรองนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นเมืองใหญ่ในบริเวณนั้นนะครับถ้าดูจากภาพเนี่ยนะครับก็ตอนไปถึงเนี่ยก็จะเห็นว่าเมืองนี้ก็มีอาคารสูงบ้างนะครับพอสมควรแล้วก็ ไม่เห็นความเสียหายใดๆนะครับก็บริเวณนี้เนี่ยเป็นบริเวณที่ ยังได้รับผลกระทบที่ถือว่าน้อยมากนะครับคือความเร่งที่เกิดขึ้นบริเวณนี้ก็ยังไม่สูงมากนะครับพอเราไปถึงเราก็เดินทางต่อไปที่เมือง ยูชินาดะนะครับซึ่งก็คือ บริเวณที่อยู่ทางด้านบนตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตไล่ไปนะครับระหว่างที่เราเข้าไปเนี่ยนะครับเราก็จะเริ่มเห็นความเสียหายนะครับคือยูชินาดะเนี่ยห่างจากตัวคานาซาวะเนี่ยประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนะครับเดินทางโดยรถนะครับ ก็เราก็จะเริ่มเห็นความเสียหายนะครับเมืองนี้เนี่ยนะครับหลักๆเนี่ยก็เป็นบริเวณที่ได้รับผลกระทบจากที่เราเรียกว่าเป็นดินเหลวนะครับหรือ liquefaction นะครับเราจะเห็นว่าคือบ้านเรือนที่พังถล่มเลยเนี่ยอาจจะมีน้อยนะครับในบริเวณนี้แต่ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะเป็นความเสียหายที่เกิดจากปรากฏการณ์ที่เรียกว่าดินเหลวนะครับซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วก็มันจะอยู่ต่ำลงมาจากตัวโนโตะพอสมควรนะครับความเร่งที่เกิดขึ้นบริเวณนี้อาจจะไม่ได้สูงมากนะครับแต่ว่าเราก็พบนะครับในเรื่องของปรากฏการณ์ดินเหลวเนี่ยนะครับค่อนข้างจะ ทั่วกระจายไปทั่วเลยนะครับเราพบเห็นอาคารที่เป็นอาคาร ขนาดใหญ่บ้างนะครับอย่างตัวนี้เนี่ยนะครับก็เป็น เข้าใจว่าเป็นโรงเรียนนะครับที่ทำหน้าที่เป็น shelter ด้วยในตัวนะครับก็จะพอมีบ้างแต่อาคารที่เป็นอาคารแบบ ก่อสร้างที่เป็นอาคารที่เราเรียก engineer building เนี่ยนะครับก็เราก็ไม่ได้พบความเสียหายในแง่โครงสร้างมากนะครับหลักๆก็จะเป็นเรื่องของ ground failure นะครับก็คือมีการวิบัติของดินต่างๆนะครับก็จะพบเห็นแบบนี้นะครับตามเส้นทางไปเรื่อยๆก็คือกินอาณาบริเวณเนี่ยนะครับก็คือแทบจะทั้ง แถบนี้นะครับก็จะได้รับความเสียหายที่เกิดจาก liquefaction นะครับเกือบทั้งหมด นะครับอันนี้ก็เป็นวันที่1นะครับก็จะเห็นยูชินาดะนี่อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็คาบสมุทรโนโตะเนี่ยก็คืออยู่ขึ้นไปข้างบนนะครับในวันที่2เนี่ยเราก็เริ่มเดินทางเข้าพื้นที่นะครับก็วิ่งไปตามเส้นทางที่เห็นตรงนี้นะครับคือระหว่างทางเนี่ยนะครับก็จะ เราก็ใช้เวลาประมาณสัก3ชั่วโมงนะครับระหว่างทางเนี่ยก็จะผ่านไฮเวย์นะครับพอเราเริ่มเข้าไปในบริเวณโนโตะเนี่ยเราก็จะเห็นลักษณะของ slope failure นะครับซึ่งแต่เดิมเนี่ยตรงนี้จริงๆมันเป็นทางหลวงนะครับแต่ว่าดินเนี่ยมันได้ถล่มลงไปนะครับบังเอิญว่าเราเข้าไปในพื้นที่เนี่ย ประมาณ2เดือน3เดือนให้หลังเนี่ยเขาก็เริ่มซ่อมไปแล้วบ้างนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้การเข้าพื้นที่ตรงนี้ก็จะลำบากมากนะครับเพียงแต่ว่าเราไปเนี่ยมันระยะเวลาเนี่ยทิ้งมาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับเราก็จะเห็น slope failure แบบนี้เป็นระยะระยะระยะนะครับจนกระทั่งเราก็ เข้าไปถึงเมือง อานามิสุบริเวณนี้นะครับทั้งแถบนี้จริงๆแล้วถือว่าเป็นเมืองขนาดเล็กนะครับถ้าเทียบกับเมืองในประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็จะเป็นคนในพื้นที่นะครับที่อาจจะ บ้านเรือนเนี่ยก็อาจจะ มีอายุบ้างในระดับหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าเป็นเมืองเล็กนะครับคนส่วนใหญ่ก็จะออกจากพื้นที่ไปทำงานในเมืองใหญ่ก็เป็นปกติ